สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าวันนี้เขามองคุณแบบไหนและรู้สึกยังไงกับคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มเช็คพลังงานของเขาก่อนเลยนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขาฝ่ายเดียวนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอยังไง ตำแหน่งหน้าที่การงาน โสดไหมอะไรอย่างนี้ขอไพ่5ใบได้สำหรับ1ใบนะคะ คนคนนี้นะคะ มีพลังงานแบบไหน ใช่คนที่คุณนึกถึงหรือเปล่า โอ้โอ้ Lover Lover คนคนนี้มีพลังงานไพ่ออกไม่ใช่ Lover นะ Devil อะหนีไม่พ้นพลังงานของเขาคือแอบจับได้ว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยเหมือนหลบหน้ากันไม่พ้นหรือเปล่าอยากจะหลบแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่จะต้อง <laughs> ให้มาเจอกัน ให้มาเจอกัน แล้วก็พยายามหลบพยายามเลี่ยง แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเหมือนให้เสมือนกับเป็นความบังเอิญอ่ะต้องมาเจอกันแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีความบังเอิญหรอกเนาะพลังงานของเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรทำจริงนะเอาจริงถ้าทำงานก็ทำอย่างหนักเรียนก็เรียนอย่างหนักนะเพราะว่าถ้าทำอะไรก็ทำให้เสร็จเป็นอย่างๆทำให้จบทำให้ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่คนที่แบบดินพอกหางหมูนะคนคนนี้ออกจะบ้างานบ้าคลั่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยซ้ำนะถ้าเกิดหลงรักใครแล้วเนี่ยก็จะเอาออกยากอะออกจากหัวเขายากเลยอะคนคนนี้พลังงาน ดูเป็นคนเก่งคำนวณเนาะเก่งตัวเลขจะเป็นแบบสถิติก็ได้ จะเป็น เม็ดเงินเม็ดทองอย่างนี้ก็ได้แต่เขาเก่งในด้าน กราฟสถิติด้านการเงิน หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแปลกๆนะมี passion กับการเรียนรู้ อยู่ตลอดเลย ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือว่าแบบชอบคน หน้าอ่อนหรือไม่ก็ สนใจหรือว่าชอบคนที่ พัฒนาความรู้ความสามารถตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ จะบอกว่าไม่นิสัยใจคอเหมือนเด็กไหมเขาไม่ได้ชอบคนง้องแง้งเหมือนเด็กแต่เขาชอบคนที่มีความเป็นเด็กมีความเป็นธรรมชาติในตัว มีความเยาว์วัยนะคะ ความคิดการกระทำเนี่ยเหมือนมีความบริสุทธิ์อยู่ในนั้นน่ะ แล้วตำแหน่งหน้าที่การงานเขาเป็นแบบไหนอยากรู้อะ สามถ้วย ไอมีความรู้สึกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะ เป็นตำแหน่งที่มีเกียรตินะคำว่าถ้วยเป็นเหมือนแบบ ถ้วยรางวัลนักล่ารางวัลแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเป็นในองค์กรน่ะก็จะได้รับ มอบรางวัลนู่นนี่นั่นให้นะคะเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น คือบริษัทหรือทีมหรือองค์กรที่ ได้มีการแข่งขันกันแล้วก็โห คือติดอันดับอะนะ top อะไรเงี้ยค่ะ ตำแหน่งก็ไม่ธรรมดานะมีความรู้สึกถ้าสามถ้วยก็คือเป็นตำแหน่งที่ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆอะมันเหมือนกับความสุขอะความสุขความสังสรรค์ งานสังสรรค์รื่นเริงก็เป็นตำแหน่งที่ไม่ธรรมดา แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ มีผู้คนรายล้อมเยอะแยะมากมายเลยส่วนใหญ่ผู้คนส่วนใหญ่จะมีความสุข นะ รายล้อมเขาอยู่ เขามีบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ห้าดาบนะคะคนคนนี้เป็นคน <laughs> ไม่ค่อยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆไม่ยอมแพ้เลย หากวันนี้แพ้พรุ่งนี้ก็ไปแก้แค้นอย่างนี้หรือเปล่า เอาคืนนะวันพระไม่ได้มีครั้งเดียวอย่างนี้นะ ชนะไม่ชนะไม่รู้อะแต่สู้ไว้ก่อน ความรู้ความสามารถก็ต้องเยอะนะถ้าจะเป็นคนที่ชอบ ดีเบตเนี่ย พูดจนอีกฝ่ายเงียบไปเองอะหรือเปล่านะพลังงาน เจ็ดเหรียญแต่เป็นเจ็ดเหรียญแบบอ้อแอะอ้อแอะนะ อดทนรอได้นะคะใจเย็นคนแบบเนี้ย ก็อย่างว่าแหละอึด รอได้จะสักกี่ปีกี่เดือนก็รอได้นะ พลังงานคล้ายๆกับมีความรู้สึกว่า คือถ้าเขาแอบชื่นชอบใคร คนใดคนหนึ่งอ่ะ เขาจะอดทนรอ ทำงานฆ่าเวลาไปอยู่กับเพื่อนชิวๆฆ่าเวลาไป อย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าถ้ามันจะใช่มันต้องใช่แหละแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่นะในอนาคตอาจจะใช่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาเข้าข้างตัวเองนะ แต่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ เหมือน เชื่อในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดก็ได้อะ แต่ว่าจะช้าหรือเร็วก็แค่นั้นเองอะพลังงานของเขา เพราะว่ายังไงหน้าที่การงานนะคะการมีหน้ามีตามีชื่อเสียงในสังคมเขาก็ไม่ได้เป็นรองใครอะอยู่ในระดับท็อปอะดังนั้น เรื่องของ รองลงมาอย่างเงี้ย เขา โอเคเขาอดทนรอได้เหมือนอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะช้าๆได้พร้าเล่มงามคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ แต่งงานช้ามีคนรักช้าอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ใช่พลังงานของคนที่คุณนึกถึงไหมถ้าใช่ก็ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็ดูต่อได้นะคะ ถ้าใช่แล้วคนคนนี้มองคุณ เป็นคนยังไง วันนี้อะไรเงี้ยวันนี้หรือว่าพักนี้ระยะเนี้ยล่าสุด เขามองคุณเป็นคนยังไง โอ้สี่ดาบนิ่งๆเหนื่อยอะ ดาบปักไว้อะเหนื่อย ดาบนี่ปักไว้ข้างกายเหมือน ไม่อยากยุ่งไม่อยากสุงสิงกับใครปวดหลังหรือเปล่าป่วยไม่สบายบางคนนะเขาอาจจะรู้นะคะว่าคุณสุขภาพ ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่บางคนถ้าสุขภาพดีอยู่นั่นก็แสดงว่า ยังไม่มีอารมณ์จะ อะไรกับใครอะนิ่ง บางทีนิ่งนี่ก็คือ อยู่กับลมหายใจนะมีสมาธิจิตจดจ่ออยู่กับข้างใน เขาจะรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เก้าเหรียญ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่พึ่งใครอะนะ ได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะตัวเองทั้งนั้นแหละนะ ภูมิใจ ใครจะแคร์หรือไม่แคร์ก็ตาม เป็นเด็กน่ารักน่ารักซนๆคนหนึ่งเด็กจิตใจดีนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าคุณแบบ อายุมากคุณก็เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ข้างในเหมือนเด็กอะ คือไอมีความรู้สึกเหมือน พูดปากกับใจตรงกันมีรอยยิ้มด้วยไม่ใช่คนที่ พูดแรงพูดตรงแต่เป็นคนที่พูดจริงใจมีความเย็นในคำพูดด้วยซ้ำแล้วก็มีมองว่าน่าจะ เซนส์กันกับเขาได้อะ น่าจะมีอะไรที่แบบสัมผัสความรู้สึกกันได้อยู่เพราะว่าเด็กถ้วยออกมา เซนส์แรงรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาได้ โอ้ยิ่งหมายไปกันใหญ่เลย The High Priestess กับเด็กถ้วยเนี่ย สัญชาตญาณแรงสูงแล้วเป็นคนแกร่งข้างในอ่ะเหมือนคนที่มีสมาธิแกร่งมากเซนส์แรงมาก double ขึ้นไปอีก ความรู้ความสามารถนำนะคะสามารถเหมือน มีพลังงานแบบ ผู้ปฏิบัติธรรมก็ได้ แล้วก็มีพลังงานแบบใช้ชีวิตบนโลกยังไงให้ มีความปกติสุขสามารถสงบได้ ในอยู่ในทุก ในหลายสถานที่ก็สามารถแบบ ไม่รำคาญผู้คนอะแม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันหรือว่าเสียงอื้ออึงนะ เสียงดังเสียงจอแจอย่างเงี้ยคุณก็อยู่ได้ แล้วมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนยังไงไม่รู้อ่ะ แต่ดูเย้ายวนดูหอมหวนหอมหวาน เป็นคนแบบนั้นแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นเสื้อผ้าหน้าผมกลิ่นตัวเนี่ยน่าจะหอมนะเป็นในลักษณะแบบ หอมแบบไอมีความรู้สึก หอมเย็นแต่ว่าแฝงความเซ็กซี่อ่ะแฝงความเปรี้ยว เปรี้ยวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่มีคลาสอะไรอย่างเงี้ย แต่นิ่งนะ ไม่อะไรกับใคร อัศวินถ้วยโอ้มีเสน่ห์ สุภาพนุ่มนวลนะคะสิบไม้สิบไม้เนี่ย สิบไม้นี่ ปิดตาก็ยังเดินคำทางถูก เกี่ยวกับการงานหรือเปล่าเกี่ยวกับภารกิจอะไรยังไง ที่แบบต่อให้ปิดตา ด้วยสัญชาตญาณแรงคนอื่นอาจจะมองว่าเสี่ยงนะคุณ ภารกิจคุณเนี่ยหรือภาระหน้าที่ของคุณเนี่ยมันเสี่ยงนะ เดิน ไต่นะไต่ตอไม้เนี่ยแถมปิดตาด้วย ต้องเป็นคนที่มีสมาธิสูงพอสมควรแล้วเป็นคนที่ไม่กลัว อะไร แต่เขามองว่าคุณน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะด้วยเห็นแบบต้นไม้เห็นเทพารักษ์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่กับต้นไม้เขาน่าจะมีความรู้สึกได้ว่าเพราะคุณเป็นคนที่มีไม่ใช่แค่จิตใจบริสุทธิ์เนาะเหมือนคนที่มีจิตวิญญาณบริสุทธิ์นะคะแล้วข้างในก็แบบแกร่ง ถ้าไม่แกร่งจริงไม่สามารถแบบเดินบนสิบไม้ได้ปกติเนี่ยเดินบนสิบไม้จะแบกไว้ข้างหลังถูกไหมคะแต่อันนี้เหมือนกับ ปิดตาคำทางแล้วมัน คือไม่น่าจะ เป็นคนที่มีพลังงานแบบคนธรรมดาน่าจะ มีความวิเศษนะวิเศษนะ แล้วก็พิเศษด้วยในตัวเองมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างเขามองแบบนั้นคุณต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์ หลายอย่างไม่ใช่บางอย่างหลายอย่างแต่มัน10ไม้ตรงนี้มันทำให้เขาได้ มองว่า คุณดูเป็นคนที่มีความมหัศจรรย์ในตัวเองเนาะไอ้ไม่รู้นะว่าคุณมีพลังงานแบบ พรสวรรค์อะไรแบบไหนนะมีแต่คุณรู้เท่านั้นแหละนะ เม้นไว้หน่อยก็ได้นะว่าคุณมีพรสวรรค์อะไรบ้าง อาจจะเล่นดนตรีได้10ชิ้นอะไรเงี้ย ทำอาหารอร่อย ทำอาหารอร่อยด้วยนะคะทำขนมก็อร่อย หิวเลยเนี่ย ทีเนี้ยเขามองคุณแบบนี้แล้ววันนี้นะเขารู้สึกยังไงต่อคุณ เห็นพลังงานคุณเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ วันนี้เขารู้สึกยังไงต่อคุณจะมีเดวิลออกมาไหม แต่คุณนิ่งเขาก็นิ่งนะแต่เขาแบบไม่ได้นิ่งแบบเจ็บปวดคนคนนี้น่าจะนิ่งแบบ เหมือน ใช้แรงดึงดูดหรือเปล่าเนี่ย คุณอ่ะสี่ดาบของคุณนิ่งแบบช่วงนี้อยากพักอะเหนื่อยไม่อยากต้อนรับใครเลยนะ ขอปิดประตูเงียบ ขอพื้นที่ส่วนตัวแต่ของเขาคือนิ่งแบบสมาธิจริงจังเลยนะแบบ ขอให้ได้เจอกันแบบบังเอิญอีกนะ <laughs> คือตั้งใจนิ่งอ่ะของคุณแบบมีอะไรบางอย่างได้รับผลกระทบแล้วทำให้คุณนิ่งเหนื่อยพักแต่ของเขานี่ ตั้งใจนะส่งกระแสจิตหรือพลังอะไรบางอย่างเขาน่าจะมีพลังงานความบริสุทธิ์เหมือนคุณ นะน่าจะเป็นคนซื่อๆใสๆนั่นแหละนะไม่ค่อยโกหกใครแต่ก็ทันเกมคนเจ้าเล่ห์เหมือนกันเงี้ยคุณอาจจะเจ้าเล่ห์อะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนสีดาบกับสีถ้วยชนกันเนี่ย คุณเจ้าเล่ห์ก่อนเขาตึงคือเจ้าเล่ห์หักกลบกันไปกลบกันมาหรือเปล่า เขารู้สึกว่าคุณก็นิ่งเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะเขาก็นิ่งเหมือนกันแต่แอบส่งกระแสส่งพลังจิตอะไรบางอย่างถึงอยู่นะ The Emperor เขารู้สึก The Emperor กับคุณ The Emperor มาในลักษณะแบบ เป็นผู้ใหญ่เนาะต่างชาติต่างภาษาหัวหน้าผู้มี ประกาศสิทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์ นะในการเซ็น ในการอนุมัติอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ดูเป็น daddy เนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้เขาไม่ให้คนอื่นได้อะThe Emperor เนี่ยมีลักษณะแบบ คอยดูอยู่ห่างๆนะอย่างห่วงๆตึงๆอยู่ แอบหึงแอบห่วงหรือเปล่าเนี่ย ขอดูหน่อยขอขยาย The Emperor หน่อยรู้สึกยังไงอะ Hermit แอบส่องแอบดูแอบมองอยู่ไกลๆไม่เข้าใกล้สีดาบอ่ะ เป็น The Emperor ที่ให้เกียรติคุณพอสมควรนะ แอบมีความรู้สึกแบบจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบ คอยห่วงใยคอย มีมุมอ่อนโยนนะ แอบเป็นห่วง ภายนอกอาจจะดูขึงขังดูทะมึงทึงนะ ภายในก็นี่ไงไปหลบอยู่แบบน้ำตาคลอไม่น่าเลยอ่ะเราน่าจะ เข้าใกล้เขาไปถามว่าเป็นยังไง มีอะไรให้ช่วยไหมแต่ ด้วยภาพลักษณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องบึ้งต้องตึงต้องทำหน้าดุอะไรอยู่ตลอดหรือเปล่า ทำเป็นนิ่งๆอ่ะแต่ข้างในไม่ไหวแล้วคิดถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ได้แต่ส่อง <laughs> เจ็ดไม้ รู้สึกเจ็ดไม้ข้างใน คือทนไม่ไหวอ่ะคุณนิ่งเกิน <laughs> คุณทำอะไรให้เขาแบบคุณแสบมากเลยหรือเปล่าเขารู้สึกว่าคุณแสบนะมันให้พลังงานแบบ ซนนะเราอ่ะแสบนะเราอ่ะ <laughs> ให้พลังงานแบบ ไอ้ที่แบบสีดาเมื่อกี้ที่แบบไม่แคร์ไม่อะไรอ่ะ มันทำให้เขาต้องใช้หางตาแบบคอยตวัดดูคุณว่าคุณจะเอายังไง คุณดูร้ายดูแสบจังเลยรู้สึกว่าคุณไม่ธรรมดานะไม่ใช่แบบสุภาพเรียบร้อยอย่างที่เขาคิดนะ คุณไม่ใช่กระต่ายน้อยแต่คุณคือพิทบู ดุนะ เดท เขาเห็นแบบพลังความร้ายกาจของคุณแล้วเขารู้สึกแบบ อะไรเนี่ยฉันต้องไปเจอแบบเสียบหัวประจานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูเหมือนคุณ พลังงานของคุณเนี่ยทำให้ คือเหมือนกับ <laughs> สังหาร หรือปิดจ็อบ คือไม่ได้บอกว่าเป็นพลังงานแบบต้องไปทำร้ายอะไรใครนะมันเหมือน จะบอกว่า ศักยภาพในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตคุณอะ มันบอกได้มันบอกค่าของคุณได้ว่า คุณใช้พลังของคุณไปในทิศทางที่ ทำให้เห็น ว่าการที่ใช้ชีวิตแบบคุณเนี่ย มันคือการ ส่งเสริม หรือว่าการ เขาจะบอกว่าไงดีอาจจะอธิบายยังไงดี คือเขามีความรู้สึกว่า ไม่ใช่น่ากลัวเขามีความรู้สึกว่าความร้ายความแสบของคุณเนี่ยคุณเป็นคนเอาจริงนะคุณทำถึงจริงๆคุณมีความสามารถพอคุณทำให้เห็นแล้วตัวอย่างก็ให้มีมาให้เห็นแล้วว่าคุณทำจริงว่าคุณเอาจริง คุณร้ายไม่เบาคุณแสบไม่เบานะเขาจะรู้สึกแบบ เงียบ ไม่กล้าเข้าใกล้ ทีนี้มีแบบผู้หญิงแบบกรีดร้องแบบอ้าปากแบบโวยวาย คือมันน่าจะ หนักสุดๆแล้วสำหรับคุณหรือเปล่านะที่คุณเจอถึงเป็นแบบนี้แต่ว่า พลังงานตรงเนี้ยมันเหมือนกับเขารู้สึกยังไงเพราะมันขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณเลย ถ้าคุณนิ่งเขาก็ไม่เข้าใกล้ เขาดูอยู่ห่างๆแต่ถ้าคุณแบบเอาแต่ใจขึ้นมาแล้วมีพลังอะไรที่ support คุณอยู่เหมือนกับ เบื้องบน support อยู่อย่างเงี้ยเขาก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะเหมือนองค์ลงอ่ะ <laughs> เขารู้สึกว่าคุณเหมือนองค์ลงอ่ะ เหมือนคนที่ ใครนับถือท้าวเวสสุวรรณ คุณจะมีพลังงานแบบน่ารักน่ารักใสๆเลยใจดีมากแต่พอเวลาที่แบบโดนหักหลัง ขึ้นมาเนี่ยคุณจะเหมือนมีพลังอะไรที่แบบ support อยู่ใกล้ๆว่า เลิกได้ก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนใจเด็ดขึ้นมาเลยเหมือนแสบขึ้นมาเลยเหมือนทันเกมคนขึ้นมาเลยแบบใครที่คุณไว้ใจแล้วเราไม่ซื่อกับคุณเหมือนคุณมี sense เหมือนคุณรู้แล้วเหมือนคุณไปทลายรังนะคะไปทลายแก๊งอะไรเงี้ย แสบไม่เบานะเรารู้สึกแบบนั้นนะ ไฟ คุณ จะใหญ่แค่ไหนคุณก็ไม่กลัวคุณสู้กับมังกรได้อ่ะ เซนส์สัญชาตญาณแล้วก็ คุณจะสู้กับส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานของคุณเขารู้สึกว่า คุณจะมีพลังงานลึกลับอะไรบางอย่างที่ คอยดูแลคุณอยู่นะคะ แต่คุณจะไม่ใช่คนที่เปิดศึกเปิดเกมก่อนพอไพ่ห้าไม้แบบนี้ออกมาก็คือ เวลาคุณโดนบูลลี่หรือว่าคุณโดนแบบใครที่บ้าอำนาจอะนะคะ เล่นอำนาจไม่ซื่อใส่คุณอย่างเงี้ยต่อให้คุณมีแค่สองไม้ นะคะมีแค่สองไม้นะคะหรือไม่ก็ มีอิทธิฤทธิ์ไม่เยอะแต่เขาเชื่อว่าเดี๋ยวมีอะไรบางอย่างมา support คุณให้คุณได้ทลายรังทลายแก๊งเหล่านั้นน่ะ เขามองว่า คุณไม่ได้เป็นไบโพล่าหรอกแต่ว่า คุณเป็นคนที่มี ของมีความลึกลับมีความขลังในตัวเอง ความบริสุทธิ์ นะคะจิตใจที่บริสุทธิ์นะ น่าจะมีอะไรบางอย่างลึกลับนะคะลี้ลับปกปักรักษา เกื้อกูลช่วยหนุนนะคะให้ชีวิตปลอดภัยให้แบบทำในสิ่งที่มันถูกมันใช่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ดูคนเป็นคนที่สู้นะไม่ใช่สู้แค่คนนะจะสู้พลังงานรายล้อมด้วยอะ คือเขารู้สึก ว่าคุณไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นอะ เขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณแถมให้เมื่อกี้มองว่าเขามองคุณแบบไหนเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาชื่นชอบอะไรในตัวคุณคนคนนี้ เจ็ดถ้วย ไอเดียความคิด จินตนาการบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณแบบเอามาตัดฝุ่นเอามาทำเป็นโปรเจกต์ ความคิดสร้างสรรค์น่ะจะออกไปในแนวนั้น ชอบสิบถ้วยในตัวคุณนะคะ เป็นคนรักครอบครัวเป็นเสมือน ญาติสนิทมิตรสหายเหมือนคนในครอบครัวอีกอย่างหนึ่งก็คือพลังงานของคุณอะ คือไม่รวมเวลาไม่รวมพลังงานองค์ลงนะ <laughs> อันนี้คือพลังงานที่ปกติธรรมดาที่ไม่มีใคร ที่ไม่มีใครมาทำให้ องค์ลงอะช่วงนั้นจะเป็นคนที่ ชอบเวลาที่คุณแบบมีความเป็นธรรมชาติในตัว อยู่กับธรรมชาติมีพลังงาน เหมือน สมาชิกในครอบครัวทำให้คนรอบข้างอบอุ่น มีพลังงานของ ผู้ที่มอบความรักให้กับผู้อื่น อยู่เสมอ ขนาดต้นไม้เทพารักษ์ยังชอบพลังงานของคุณเลยนะ เขาไม่ชื่นชอบได้ยังไงเขาเป็นมนุษย์อ่ะสีดาบมาอีกแล้วเขาชื่นชอบสีดาบในตัวคุณ <laughs> มันให้ความรู้สึกจริงๆนะมันให้ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะ เหนื่อยก็พักนะ หนักก็วางอย่างเงี้ย ไม่เอาไม่แคร์ไม่ได้หมายความว่าเกลียดนะอะไรเงี้ยไม่พูดด้วยไม่ได้หมายความว่าเกลียดหรือว่ากลัวหรือว่า คิดไปในทางไม่ดีแต่มันมีความรู้สึกแบบฉันเหนื่อยฉันต้องการพื้นที่แค่นั้นแหละ เขาชอบสีดาบในตัวคุณหรืออาจจะเป็นการที่ เป็นคนที่มีสมาธิดีมากก็ได้ <coughs> ไม่ยุ่งไม่สูงสิงกับใคร เขาชอบ Tower อะไรอ่ะ เหมือนเห็นเงียบๆเนี่ยเงียบแบบพายุกำลังจะเข้าอ่ะพอ Tower มาทุกอย่างพังทลาย อันนี้เขาชอบคนแบบนี้อ่ะเขาชอบแบบ นิ่งๆเนี่ยมันต้องมีอะไรละนิ่งๆเนี่ย ชอบเซอร์ไพรส์คนคนนี้ ชอบอะไรที่ ไม่คงเส้นคงวาชอบอะไรที่ไม่ตายตัวนะ คาดเหนือความคาดหมายทำนายไม่ได้อย่างเงี้ย ชอบแบบการที่ใช้กระแสพลังจิตคุยกัน เขาชอบแบบนี้ในตัวคุณคุณจำได้ไหมว่าคุณมีถ้วยคุณมี The High Priestess ไลก็บอกว่าเขาคนนี้น่าจะมีพลังงานแบบนั้นคล้ายคุณแล้วคุณก็มี sense นะชอบพลังงาน sense แรงของคุณน่ะ ความลี้ลับความลึกลับความเร้นลับในตัวคุณด้วยมันเย้ายวนมันชวน <coughs> น่าค้นหานะคะดูซิสี่ดาบนิ่งๆแล้วไป Tower น่ะ มันทำให้เขารู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะ ตื่นตัวตื่นเต้นนะโอ้ The Empress นะ จบตรงนี้ดีกว่า The Empress เนี่ยเขาชื่นชอบ The Empress ในตัวคุณอะThe Empress นี้คือ เป็นผู้ที่ให้ความร่มเย็นนะ The Empress อยู่ในแม่น้ำ มีความเป็นธรรมชาติสูงเป็นคนจริงใจ แสดงออกมายังไงก็รู้เลยนะว่าไม่มีพลังงานแบบเสแสร้งแกล้งทำหรือว่าให้คนอยากให้คนอื่น <coughs> เข้าใกล้เข้าหาหรือให้คนอื่นรัก เป็นพลังงานที่เป็นตัวของตัวเองสูงมาก คือพ้นจากคำว่ารักชอบเกลียดแล้วอ่ะไม่มีคำนั้นอยู่ใน พจนานุกรมแล้วหรือเปล่า และเป็นคนที่ ใครจะชอบใครจะเกลียดก็แล้วแต่เขาเลย แต่ว่าฉันธรรมชาติฉันเป็นแบบนี้ฉันชอบความเป็นธรรมชาติฉันเป็นอะไรที่ เป็นธรรมชาติดีกว่านี่คือตัวตนของฉันนี่คือธรรมชาติของฉันบทฉันก็นิ่งฉันก็นิ่งบทฉันจะทลายพลังแบบบู๊แหก กระจายกระจุยกระจายฉันก็ทำนะ ฉันก็เป็นแบบนี้นะคะเป็น The Empress แต่มันคงไม่ใช่แบบบูล้างผลาญต้องทำให้ คนอื่นแบบได้รับความบาดเจ็บความเสียหายแต่มันจะมีพลังงานที่ ไม่คาดคิดเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นเรื่อยๆนะแต่สุดท้ายท้ายสุดคือเขาชื่นชอบอะ The Empress ในตัวคุณนั่นก็แล้วเขาคือชื่นชอบความนิ่งของคุณแล้วก็ความ อะไรที่ไม่คาดหมายในตัวคุณ เหนือความคาดหมายในตัวคุณด้วยนะ นั่นมาจากความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณมันทำให้เขาแบบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกอยากรู้อยากเห็นว่าคุณจะคลอดโปรเจกต์อะไรอีกนะคุณจะทำอะไรได้อีกคุณจะมีอะไรแบบให้เขาต้องแอบติดตามนะตอนต่อไปอะไรยังไงบ้างเนี่ย The Empress รู้สึกชื่นชอบอยากได้อยากครอบครองจังเลยนะฮะ หลงไหลได้ปลื้มละ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ